สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราคนดูเข้ามาก่อนนะคะ รอคนดูเข้ามาก่อนใคร มาแล้วนะคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะจ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหลมาหรือยังเอ่ย เดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะ ขออนุญาต
ใครเข้ามาแล้วนะคะ เช็คให้หน่อยนะคะว่าเสียงชัดไหม ภาพชัดไหม
น่าจะไม่ชัดเพราะยังไม่ได้เปิดใหม่
เนี่ย ใครเข้ามาแล้วตามกติกาธรรมเนียมของเรานะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะคะ มีสิบกลุ่ม แชร์ลงสิบกลุ่มนะคะ มีร้อยกลุ่มแชร์ลงร้อยกลุ่มไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
ถ้าไม่มีกลุ่มทำยังไงคะ ไม่มีกลุ่มก็แชร์ลงหน้าเฟซไปเลยนะจ๊ะ กติกาธรรมเนียมของเรานะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะคะ มีสิบกลุ่ม แชร์ลงสิบกลุ่มนะคะ
ได้ได้ยินละ
ถ้าไม่มีกลุ่มทำยังไงคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันที่นี่ที่เดิมนะคะกับเต็นท์รถมือสอง
เอาคน ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูรถพร้อมกันนะคะ
เอสซียูสคาร์นะคะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เปิดแล้ว
ไว้สิ
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ เช็คให้หน่อยนะคะว่าภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าดีกว่า ได้ยินไหมเอ่ย ไปข้างหน้าดีกว่า ใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะ จะได้ไปดูรถพร้อมๆกันนะคะ ใครอยากดูรถอะไรนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย
ไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะจะได้ไปดูรถพร้อมๆกันนะคะ
ใครอยากดูรถอะไรนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เราสวัสดีกันอีกรอบ <laughs> สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์รถ SC Used Car นะคะ เต็นท์เรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เต็นท์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใหญ่ที่สุดในอำเภอพนมสารคามเลย ใครอยากดูรถคันไหนนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ
เต็นท์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะอยู่
วันนี้ทำอะไรกันเอ่ย
สารคามเลยใครอยากรู้รถคันไหนนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ
วันนี้น่าจะไป ทำงานกันหมดแล้ว ใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
วันนี้น่าจะไปทำงานกันหมดแล้ว
ให้แพนไปรอบๆก่อนนะคะ ว่าเรามีรถอะไรบ้างนะคะ เรานะคะมีรถให้คุณลูกค้าเลือกหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็ก เก๋งใหญ่
แพนไปรอบๆก่อนนะคะว่าเรามีรถอะไรบ้าง
ขอดูกระบะหน่อยเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
เรานะคะมีรถให้คุณลูกค้าเลือกหลายแบบเลยนะคะ
ไปก่อน ไปก่อน
ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็ก
กระบะ
ใหญ่
แพนไปรอบๆก่อนเลยจ้า
กระบะหน่อย เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดู
รอบๆก่อนเลยจ้า
รถเก๋งที่ราคาไม่แพงผ่อนสบายๆก่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวรถกระบะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาดู
แพน
รถเก๋งที่
ตากล้อง
ราคา
มาใกล้ๆเลยจ้ะ
สบายสบายกันก่อนเนาะเดี๋ยวรถกระบะเดี๋ยวพาไปดู
คันนี้นะคะ ราคาอยู่ไม่แพงเลย ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ถ้าใครอยากหารถ
มาใกล้ๆเลยจ้ะ
เป็นเครื่องพันห้าแล้วราคาไม่แรงนะคะ เรานำเหนอคันนี้เลยนะคะเป็น Toyota Vios นะคะ
แรงเลยราคาไม่แรง
ปี อ่า ปีสองพันสิบ
พันห้าแล้วราคาไม่แรงนะคะ เรานำเหนอคันนี้เลยนะคะ
ปีสองพันสิบคันนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลเนาะ ราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะคะ สองแสนสามหมื่น บาทนะคะ ผ่อนยาวๆได้แปดงวดนะคะ ค่างวดอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ เครื่อง พันห้าร้อย นะคะ เปิดดูภายในกันเลยเนาะ ภายในของเขาจะเป็นสีดำ คันนี้ถัดมาเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ ลูกค้า นี่ คันนี้ยังเป็นพวงมาลัย power เนาะ นี่ ดูดูไปเลยภายในวิทยุ ซี ดี นะคะ พร้อมใช้งานแอร์เย็นเจี๊ยบทุกคันนะคะ ลูกค้า ไปเลย รถของเรานะคะ สภาพพร้อมใช้งานทุกคันเลย ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่ นี่ พร้อมใช้งานทุกอย่างเลย
อืม
พร้อมใช้งานทุกอย่างเลยนะคะ
เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว E หรือตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว อันนี้ดูป้ายราคาเผื่อไม่เชื่อว่าราคาคันนี้ถูกจริงๆ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้น โคตรถูกเลย สองแสนสามหมื่น บาทหาไม่ได้แล้วนะคะ นี่เราดูเลย
ประวัติดีเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะตัวนี้
ใช่ เครดิตดีประวัติดีใช้เงินดาวน์เพียง เก้าสิบ บาทนะคะ ลองปรึกมาปรึกษากันก่อนนะคะ ลูกค้ามีเอกสารแบบไหนนะคะ
อืม
เราถ้าคันราคาแบบนี้เรามีอยู่สองคันนะคะ คันนี้จะปี สองพันสิบ แล้วก็มี สองพันเก้า มีให้เลือกสองคันเลยนะคะ ถ้าราคาประมาณนี้นะคะ แทนไปเลยทั้งสองคัน หรือว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้ Vios ที่ใหม่กว่านี้ ปีใหม่กว่านี้เราก็มีนะคะ เรามีเป็นปี สองพันสิบห้า เป็นตัว New Vios นะคะ
อ่าตอนนี้จะมีเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีสีแดง สีแดงเราก็มีนะคะ นี่
เรามีให้คุณลูกค้าเลือกหลายแบบเลย นี่เป็นคันนี้ก็เป็น Toyota New Vios เป็นตัว E นะคะ ปี สองพันสิบห้า ถ้าใครอยากได้ปีใหม่ๆขึ้นนะคะ
ตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ
แพนไปเลยรอบคันเลย คันนี้เราก็จัดโปรอยู่นะจ๊ะ คันนี้เราจัดโปรอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ปกติเราขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น รถมาเยอะมากเลยใช่ไหมพลอย
ใช่ จัดโปรโมชั่นส่วนลดรับไปเต็มๆเลยนะคะ สามหมื่น บาทนะคะสำหรับเจ้า New Vios สองพันสิบห้า นะจ๊ะ
คันนี้เนาะ เราจะพาไปดูคันไหนต่อไปดี เดี๋ยวดูดูคันนี้ก่อนแล้วจะพาไปดูกระบะแล้ว โน่นอยู่ทางโน้นนะคะ เดินตามมาเลย ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่ง location ไปให้คุณลูกค้ารับรองนะคะ ไม่หลงแน่นอน คันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหกจดสองพันสิบเจ็ด เลยนะคะ ถือว่าก็ปีใหม่แล้วได้เป็นสีเทาสีนี้เลยนะคะ ของเขาสวยมากๆ สวยมากๆ สวยมากๆเลยคันนี้นะคะ แล้วคันนี้นะคะ เลขไมล์ยังไม่ถึงแสนเลยลูกค้า คันนี้ถือว่าไมล์ยังน้อยอยู่นะคะ อยู่ที่ แปดหมื่น ต้นๆเท่านั้นเอง นี่เปิดมาของเขานะคะ ถือว่าเป็นหรู มากๆ นี่พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย power นะคะคันนี้ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ นี่ภายในเป็นสีดำ แล้วมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่ด้วยนะคะ ความปลอดภัยของเขา วิทยุ ซี ดี นะคะ พร้อมใช้ใช้งานเลยนะคะ นี่ใหม่มากๆ หลังคาเขาก็ใหม่มากๆ นี่เป็นสีดำแบบนี้เลย ใครกำลังตามหายาริสนี่
กระจกพร้อม
พร้อมใช้งานหมดเลย หรูมาก เดี๋ยวเปิดราคาแป๊บ <laughs> คันนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาท สามแสนหกหมื่น บาท เท่านั้น นี่ ค่าค่างวดนะคะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน แปด ผ่อนยาวๆได้แปดสิบสี่งวดเลยนะคะคันนี้ ลองเข้ามาดูลองเข้ามาแวะกันดูก่อนเนาะมาลองขับได้นะคะ เพื่อ ถูกใจดูปัดพอแล้ว <laughs> เราย้ำกันอีกทีหนึ่งเนาะคันนี้เป็นรถปี สิบหกจุดสองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่อง พันสองร้อย นะคะ เป็นตัว E นะจ๊ะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังรูแดรับสาง่ายเลย นะคะ พาไปดูรถกระบะเดี๋ยวพาไปดูรถกระบะดีกว่า พอแผ่นไป แต่จะไปจะไม่ได้ อยากรู้รถกระบะแบบไหนสี่ประตูหรือแคปดีคะ
หรือตอนเดียวหรือมีตู้เราก็มีนะคะ
ใช่แล้ว
อ่าลูกค้าอยากดูรถกระบะแบบไหนนะคะ บอกกันได้เลยนะคะ
เจ็ดรถเจ็ดที่นั่งเราก็มีนะคะเป็นมิวเซเว่นคันนี้ ได้สีเทาเป็นสีนี้แล้วใครกำลังตามหารถครอบครัวเราก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นรถแบบแต่งๆแบบนู้นเราก็มีเป็นตัว Isuzu X Series นะคะ นี่ อันคันนั้นก็จะพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่นะคะเครดิตดีประวัติดีใช้เงินดาวเพียงเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ แพนไปรอบๆคันเลย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า ใส่แล้วใส่สเกิร์ตรอบคันแล้วถือว่าลูกค้าได้ไปนะคะได้ครบเลย
ลูกค้าบอกว่าอยากดูแคปกับตอนเดียวอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ
แซดไปเลยนะคะออกไป แคปกับต้น โฟวิน แผ่ไปรอบๆเลยคันนี้ก็พร้อมแม็กใหม่ยางใหม่แล้วนะคะลูกค้าคันนี้นะคะเป็นเครื่อง สามพัน ระบบโฟวิลนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก คันนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาท สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าได้รถ ปี สองพันสิบหก เราก็เลขไมล์ก็ยังไม่ถึงแสนเลยนี่เลขไมล์น้อย ได้ไปลูกค้าพร้อมใช้งานเลย แผนภายในนี่อันนี้ภายในของเขา
เรามาดูภายในของเขา เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ
นี่
โฟก็เป็นโฟไฟฟ้านะคะนี่
ดูไปเลย เครดิตดีประวัติดีใช้เงินดาวเพียงเก้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ไปเลย ได้ไปนี่พร้อมใช้งานเลยนี่แล้วก็แม็กใหม่ยางใหม่ดูที่ล้อเรา พร้อมบรรทุกมาก
พร้อมลุยมากนะคะคันนี้บอกเลยได้ไปถือว่าคุ้มกันมากๆเลยนะคะ
มาเราไปดูคันต่อไปลูกค้าบอกว่าอยากดูเดี๋ยวเราพาไปดูแคปเว็บ ดูคันนี้ไหม
อ่า
ดูคันนี้ไหมเอ่ย
ใครมองหารถกระบะเกียร์ออโต้นะคะรถกระบะเกียร์ออโต้เราก็มีนะคะคุณลูกค้า
เกียร์ออโต้
ใครกำลังมองหา
เป็นตัวพรีเลเนอร์ เป็นตัวยกสูงเลยนะคะ โตโยต้าวีโก้แชมป์คันนี้นะคะ นี่ภายในของเขาก็เป็นสีดำเหมือนกันเนี่ยแคปแบบ
แคปเปิดได้นะจ๊ะ
เปิดได้ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย หรือ สองพันห้าร้อย เป็นตัวพรีเลเนอร์เกียร์ออโต้นะคะ ใครตามหาเกียร์ออโต้เนาะ คันนี้เราแนะนำเลย แถมคันนี้เป็น แถมคันนี้พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะคะนี่สะดวกสบายคนขับเลยนะคะ
อยากเบาเสียงเพลงเพิ่มเสียงเพลงไม่ต้องมานั่งจิ้มอยู่ที่เครื่องนะคะ สามารถปรับที่พวงมาลัยได้เลย เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะคันนี้
คันนี้ใหม่มากๆ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ด้วยนะคะ ลูกค้าอยากเห็นหรือว่าอยากลองขับก็ลองเข้ามาดู ลองมานำเอกสารมาให้ดูมาปรึกษากันก่อนได้นะจ๊ะ นี่
สวยมากๆเลยนะคะ
สวย สวยเลย จะดูคันไหนอีกไหมเอ่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราดูที่ป้ายราคา คันนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ผ่อนยาวได้ แปดสิบสี่ งวดเลย ค่างวดอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ลูกค้าได้เกียร์ออโต้ไป นี่ สวยมาก อยากดูคันไหนอีกไหม หรือว่าจะดูนี่คันนี้
ใครอยากซิ่งอยากแซดนะคะ เราก็มีอ่า กระบะแซดกระบะซิ่งนะคะ ออกไปนี่ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ
แถมขอไป
จัดให้นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้า All New คันนี้นะคะ ดูกันชัดๆไปเลยนี่ ติดฟิล์มซิ่งให้เรียบร้อยนะคะ
แม่ของเขานี่สวยมาก
อ๋อ เป็นไง ได้ไปถือว่าคุ้มมากๆ มีปัญหากับรถข้างหลังตลอดถอยมานี่ชนตลอด เรามาดูภายในกัน
นี่ภายในของเขาจะเป็นสีครีมตัดสีดำเลยนะคะ นี่สวยเลย เหมือนลูก
นี่ วิทยุซีดีนะคะ มีให้พร้อมหมดแล้ว เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเลยนะคะ
แพนไปเลย
สีทูโทนนะคะตัวนี้เบาะเป็นเบาะหนังสีครีม สวยมากแม่บอกเลย
สวยมากคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เนาะเป็นตัว Z นะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะผ่อนยาวได้แปดสิบสี่งวดเลยนะคะค่างวดอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะใครอยากหารถที่แต่งแซดแซดไปเราแต่งให้ไปแล้วแม็กใหม่ยางใหม่พร้อมติดฟิล์มให้ใหม่นี่เรา คันนี้ก็ถือว่า
ตอบโจทย์มากๆ
ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เราดูอันนี้รถปี สองพันสิบสี่นี่
ประวัติดีเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีเงิน เก้าสิบ บาทนอกจากซื้อของกินได้แล้วยังซื้อรถได้ตั้งหนึ่งคันนะคะคุณลูกค้าคะ
จ้า
ออกรถไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เพียงคุณลูกค้าเปิดใจ อาชีพไหนนะคะทำงานแบบไหนเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ
แค่ประมาณ
คุณลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากเพียงแค่ลูกค้าเปิดใจเข้ามาคุยกันนะคะ
ใช่ ถ้าเอารถกับเรานะคะเรามีของแถมให้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะลูกค้าไม่ต้องออกเลยนะคะแล้วก็มีบัตรบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะตลอดหนึ่งปีเต็มนะคะแล้วก็ <laughs> น้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็มี เวลาลูกค้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็ฟรีค่าแรงให้เลยนะจ๊ะ ลูกค้าอยากดูคันไหนนะคะ คอมเมนต์ได้เลย อะไรนะ เวลาลูกค้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็ฟรีค่าแรงให้เลยนะจ๊ะ ลูกค้าอยากดูคันไหนนะคะ จะดูคันไหนอีกไหมเอ่ยมาดูมาดูคันนี้อีกคันหนึ่งก็ได้ค่ะ เราจะหนีไปไหนมานี่
ใครกำลังหารถปีใหม่ๆ ราคาเบาๆนะคะ ขอนำเสนอคันนี้เลยอ่า
นี่ขาวอวบๆคันนี้
นิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว E เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้
ขาวอวบๆคันนี้ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด ถือว่าปีใหม่มากๆเลยนะคะนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นั่นเองนี่เข้ามาภายในของเขานี่เป็นพรมของเขาจะเป็นพรมแบบนี้แล้วนี่ให้แบบนี้ไปเลยอันนี้ปีใหม่เลขใหม่ก็น้อยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นเอง นี่ของเขาใหม่ทุกอย่างเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ
ได้ไปนี่เปรียบเสมือนได้รถมือหนึ่งเลยนะคะคันนี้
ใช่กินใหม่ยังอยู่เลยนะคะลูกค้านี่เป็นเบาะเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เป็นสีครีมสีแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลายของเขา
สมาร์ทแคปเปิดได้
ภายในก็ถือว่ากว้างมากๆแถมคนข้างหลังไม่ร้อนแน่นอนนะคะมีแอร์มีแอร์ข้างหลังให้คนคนนั่งด้วยนี่ไง
ใหม่มาก
ของเขาก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะลูกค้าคันนี้เราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท สามแสนแปดหมื่น บาทลูกค้าได้ไปคุ้มมากๆเลย เลขไมล์ก็น้อย
ผ่อนสบายๆยาวๆได้แปดสิบสี่งวดเลยนะคะค่างวดเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กลางๆเท่านั้นเองนะคะลูกค้า ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับรถคันนี้ประวัติดีเครดิตดีนะคะใช้เงินออกรถเพียงเก้าสิบบาทอีกแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้หาที่ไหนไม่ได้นะคะหาได้ที่ SC Used Car ของเรานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วไปออกมา
อ๋อ ใหม่มากๆนะคะ
นี่ใหม่เลยแพนไปเลยนะคะภายในของเขาเปิดได้
มีหกเกียร์นะคะคันนี้ บอกเลยว่าสวยหรูพวงมาลัยนี่แบบใหม่กริบนะคะ ได้ไปคุ้มมากๆนะคะคุณลูกค้า
มีหลายช่องทาง
รถใหม่มากนะคะคันนี้บอกเลยขอบคุณนะคะ
เรามีหลายช่องทางให้คุณลูกค้าติดตามเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใน YouTube เนาะ ไลน์ แอดหรือว่าในเพจเต็นท์รถมือสอง SC Used Car นะคะติดตามติดดาวไว้เลยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารใหม่ๆนะคะเวลาลูกมามีรถมาใหม่ๆเนาะ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอยากดูรถคันไหนอยากถามโปรโมชั่นนะคะลูกค้าทักแชท add ไลน์ไว้เลยหรือว่าจะโทรมาหานุกโดยตรงก็ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ